พี่คิงนะครับ TheBatKong ก็ skill นี้คือ AERIALIST นะครับ ก็เป็น skill glider ครับ แบบ skill ที่บินนะครับ แบบว่าเราแบบสามารถใช้ glider อย่างเงี้ย เราแบบที่สูงอ่ะมันไม่เป็นอะไรครับ เป็น skill ที่แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่อันนี้คือพี่คิงอ่ะอยู่ที่สูงเนี่ยครับ เราดูเนี่ยแล้วก็ glider เนี่ยแล้วเรากด spacebar เนี่ยกดกระโดดอะเราลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยครับปึ๊บเป็น skill ที่แต่สถานการณ์นะ เนี่ยกด spacebar เนี่ยกดกระโดดเนี่ยเอาเราลงปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ glider ให้เรา เนี่ยเป็น skill อย่างนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับ skill นี้